ฮัลโหลขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนะครับก็จะมาสอนทำในส่วนของระบบนับเวลาเนาะจากที่ได้เห็นไปในช่วงต้นคลิปนั่นแหละ โอเคผมก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นการทำกันเลยดีครับผม ข้างในผมให้เราครับผม slash ผม g s p command block อ่าประมาณนี้เลย ไม่ผิดละอ่าโอเคก็จะได้มาประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเราวางไปก่อนผมหนึ่งอัน แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อได้ประมาณนี้วางไปก่อน จากนั้นผมนะครับก็จะกดเข้ามาเนาะพิมพ์ครับผมครับ scoreboard scoreboard objective add ตามด้วย อ่าสิ่งที่เราจะใช้ในการกำหนดในการนับเวลาเนาะเราก็จะใช้จะใช้เป็น time mini ไม่สิ mn game แล้วกัน dummy ประมาณนี้ enter ไปอ่าก็จะได้ประมาณนี้เลย จากนั้นผมเราจะมากำหนดในส่วนของระยะเวลาที่เราจะให้มันเริ่มเกมกัน เราก็ใส่ไปเลย test for at a แล้วก็ตามด้วยพื้นที่เราต้องการนะซึ่งพื้นที่เนี่ยเรา สมมติเราจะใช้ประมาณตรงนี้แล้วกัน เราก็ทำไปเลย นี่ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ประจำพิกัดครับผม นี่ก็ใส่ไปเลยผม เท่ากับ หกสิบเจ็ดเนาะ แล้วก็ r เท่ากับสองจากนั้นผมตอนนี้ผมก็จะใส่เป็น score ครับผม ก็จะใส่เป็นเมื่อกี้เราใส่เป็น time เนาะ time mini game ประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นการกำหนดเวลาผม อันนี้ก็คือหนึ่งวิ ไปจนถึงเราจะใช้รอบนี้ใช้สักสิบวิแล้วก็ใส่ประมาณสิบเอ็ดไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ ก็เป็น repeater อ๋อไม่ active delay สิบห้าก็ได้แค่นี้ครับผม จากนั้นก็กดเข้ามาผมเตรียมของเนาะให้นำ sticky piston redstone block แล้วก็ redstone comparator มาประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็ วางไปเลย แล้วก็วางปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บแบบนี้อือฮึ ก็จะได้มาประมาณนี้เลยผมจากนั้นก็ครับก็มาวางเข้ามาในส่วนของตัวแรก วางต่อขึ้นมาผมสองสามประมาณนี้เลย ตอนนี้ครับก็จะใส่เป็น title round as a อย่างนี้เนาะ อ่า action bar แล้วก็ ล้อ text แล้วก็ใส่เป็น text ครับผมประมาณนี้ ความจริงเราต้องใส่พิกัดด้วยเนาะอ่าเราก็ใส่พิกัดไปด้วย x ลบ y เท่ากับ z เท่ากับเท่าไหร่เราเช็คก่อน แปดสิบห้านี่เดี๋ยวเราก็ต้องใส่เนาะ อันนี้ก็ลบหกสิบเจ็ดนั่นเอง โอเค z เราก็เท่ากับลบหกสิบเจ็ด r r ของเราคือสองเนาะ อือฮึ แล้วก็ ที่สำคัญนะผมแล้วก็ เอาจริงจะใส่แค่นี้ก็ได้เนาะอืม แต่เราต้องการให้เห็นเฉพาะคนที่ว่ามีไอ้สกอร์ครับผมอ่า อ่าโอเค เราก็จะใส่ไปเลยนะครับผม ต่อจากตรงนี้เนาะ เป็นสกอร์ครับผม เท่ากับ เอ่อ time ครับผม time mini game เท่ากับศูนย์นั่นเอง ก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็นการบอกว่าเกมนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับผมแล้วก็ จะใส่ไปเลยครับผมว่า S A ใส่เป็นอ่า game start แล้วกัน game start โอเค ก็ประมาณนี้เลยครับผมอ่า จากนั้นเราก็มาใส่ตัวนี้ผมเป็นเชียนเอาไว้ active แล้วเราก็ตัวนี้ผมจะเป็นการวาร์ปนะครับผมอ่า T P S A ลบของเราก็ใส่พิกัดไปเลยเนาะ เราก็ใส่สกอร์ด้วยเนาะอืม สกอร์เท่ากับ time mini game ครับผมอือฮึ แล้วก็จะเท่ากับศูนย์นั่นเองประมาณนี้เลย แต่เราจะให้เขาว่ามา มาตรงนี้แล้วกัน เราก็ใส่พิกัดไปเลยครับผม อือฮึ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะอืม แล้วสุดท้ายของเราก็จะใส่ play sound ก็ได้นะแต่เราไม่ใส่แล้วกัน อ่าโอเคหน้าต่อมาผมให้เรามาต่อที่ตรงนี้แล้ว หนึ่ง อ่าแล้วก็สอง อย่างนี้แหละก็จะได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ผมตรงนี้ก็ scoreboard player remove as a วงเล็บ ตามด้วยพิกัดนะครับผมอ่าของเราก็เป็นลบแปดสิบห้า z เท่ากับ ลบหกสิบเจ็ด r เท่ากับ สองประมาณนี้เลย แล้วก็ dot score ด้วยเนาะ score เท่ากับ Time mn game เท่ากับ เราก็จะกำหนดไว้ที่หนึ่งจนถึงสิบเอ็ดนะครับผมอ่าประมาณนี้เลย เราก็จะให้ remove time mn เกมที่หนึ่งนะครับผมปรับเป็น repeater delay ยี่สิบนะครับผมแค่นี้นะครับผม จากนั้นเราก็มาใส่ sound กัน แล้วก็จะใส่เป็น execute as a score เท่ากับ time mn game เท่ากับ เราจะให้ sound มาขึ้นเมื่ออยู่ในช่วงหนึ่งถึงสามนะครับผมประมาณนี้เลย แล้วก็ขีดต้นนอนแล้วก็ play sound ครับผม random dot post as p อ่ะ อ่ะลองดูกัน อืมยังไม่เสร็จนะครับผมอ่ะเราก็ต้องมีในส่วนของตัวกดเริ่มเกมเนี่ยเนาะ อือฮึ เราทำง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็ใส่เป็น scoreboard player add add p time ครับผม mn game แล้วก็จะใส่เป็น สิบเอ็ด ประมาณนี้เลย เราเผื่อไว้เฉยๆเนาะแล้วก็นำปุ่มมานะ อือฮึ ก็จะได้ประมาณนี้ไปไป อ่ะแต่ว่าของเรายังไม่เสร็จนะครับผมอย่าลืมว่าเราต้องมี title round คอยแสดง อ่าในส่วนของตัวนี้ด้วยเนาะ ซึ่งไอตอนที่เราทำไปตอนแรกผมเราก็ทำเป็นแค่ input นั่นแหละ แล้วก็มาวางไปนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่ไปครับผม title ในสิเราต้องใส่เป็น execute ผม execute as a จากนั้นก็เราก็จะใส่เป็น เป็นตัวนอนสามตัวตามด้วย title round as s action bar ครับผมประมาณนี้ แล้วก็ round text ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตามด้วย text ครับผม ชึบก็จะได้ประมาณนี้นะเราก็จะใช้เป็นตัวสื่อสีอื่นนะครับผมเพื่อไม่ให้สับสนนั่นเอง แล้วก็เกม starting แล้วก็จะใส่เป็น S S ประมาณนี้แล้วก็ S L โอเคแล้วก็ใส่เป็น score ครับผม อย่าลืมตัวขั้นลงลงเล็บด้วยเนาะ score objective ครับผมอ่า objective ปึ๊บแล้วก็ใส่เป็น time mn game นะครับผมอ่า แล้วก็ name s s อย่างนี้เลยเนาะ อ่าก็จะได้ประมาณนี้แล้วนั่นเอง เจ็ด หก อ่าก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ครับสำหรับที่ในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมถ้า อ่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม ครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับนี้สวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวดูตอนจบก่อน